สวัสดีจ้า สบายดี
ดีใจ
ข้อยได้เห็ดเผาะหนังพี่น้อง เขาเจ้าได้เห็ดเผาะผาย ข้อยได้เห็ดเผาะหนัง โอ้ ได้สองกอบ ถ้าแม่นซื้อกะ ส่ำนี้หั่น 30 หรือ 40 พันผู้ใด แพงเด้อ หรือบ่ซั่นก็ 50 ผู้เด้อ เห็ดเผาะอันนี้นะ แพง นี่เอาในนี่แหละ ใกล้ๆ นี่พี่น้องเอ้ย
แม่ มันไปหาจิหล่อมาจนได้
เอาไปเอามาลูก จิหล่อแม่ นี่เด้ จิหล่อไปขุดสิมาแกงใส่เห็ด เออ ทอดให้เมฆ บ่แกงใส่ดอก ทอดให้ลูกกินดีกว่า นี่ ได้แมงอันนี้นำ
อีแม่สิมาปิ้งกินติ
เออ ทอดใส่นำกันนี่แหละลูก
มันอยู่ในห้าง เป็นหูอย่างเงี้ยบ่
อันนี้ซื้อเอาพี่น้อง
อันนี้
บ่ซื้อก็บ่ได้กิน คนเด้ ขอไปขุดจิหล่อพี่น้อง คนแท้คนว่า ไผก็ได้เบิด ได้เฮ็ด เฮ็ดได้ทุกคน ผู้ได้น้อยได้หลาย ผู้ได้หลายก็จนเต็มกะต่า ผู้ได้น้อยก็พอได้แกงย้อน เออ ข้อยหั้นข้อยได้ส่ำนี้นี่ ข้อยได้ส่ำนี้ไปเข้าป่ากี้นี่ค่ะ กับเห็ดเผาะนี่เด้ ตัวนี้แหละ ตัวนี้หาซื้อเอา ตัวนี้หา ซุมนี้
ได้พอแกง
ซื้อ 70 พัน ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ลูกสิกินนำอยู่บ่
อีแม่สิแกงเบิดเลยบ่
แกงเบิด
โอ้ มาแกง เฮาก็สิเลือกกินแต่เห็ดเผาะหั้นแหละ
แกงเบิดเลย แกงใส่น้ำยานาง สิปีนก็ไปเอายานางอีกแล้ว น้องลุงปีนให้แม่หน่อยเด้อลูก เห็นบ่ เจ้าโตเบา เจ้าไปขึ้นไปเอายานางให้แม่
ปีนเอาได้บ่
อยู่เทิงอยู่คันไดก็มี
แม่น้อย
โตอ้วนไม่ย่าน ยังบอกมีดก็บ่คมบ่หา ยาดิ เจ็บลิ้น โย
มือ
เบิ่งเสื้อนุ่งดีๆ นะ เอ้ย นุ่งเสื้อให้น้องแนวใดวะ
นุ่งแล้วมันก็หลุด น้องกระโดด แล้วก็แล่น
โซ่เถอะบ่ลูก หึ เฮ้ย ยามีแฮงอันนี้ โอ้ย มีแฮงเด้
เพิ่นใส่แพมเพิร์สได้แม่
อย่าดิ้นเฮ็ดแม่เด้อ อย่าเด้อ
นั่นนั่น เดินเรียบร้อย แม่ แม่ มันกำเล่น
เอาเซาก่อนลูก เฝ้าเด้อพี่น้องเด้อ เฝ้าแม่ แม่กับเอื้อยรอเพิ่นปีนเห็ด น้องลุง สบายดีปะลุงเด้อ
สบายดีจ้าปะลุง
แกงปนกัน มีเห็ดปวก เห็ดละโงก เห็ดเผาะหนังพี่น้อง ส่ำสิแซ่บนะลุงเนาะ พี่น้องเอ้ย เห็ดรวมข่อยพี่น้อง ทั้งเห็ดละโงก เห็ดเผิ่ง เห็ดเผาะหนัง เห็ดเผาะหนังนี่หาเองเด้อพี่น้องเด้อ ผลละโงก ซื้อเอาแน่ หาเองแน่ นี่ อันนี้ซ้ำนี่เห็ดปวก ว่าสิแกงรวมกันหั่นแหละพี่น้อง แยกเบิ่งว่าเห็ดตัวใดสิหลาย อันนี้แมงลูกชายข่อย เก็บเอาไปหลิ้นเบิด เหลือส่ำนี้ หันมาอีกทีหนึ่ง โอ้ย น้องเมฆเก็บไปหลิ้นเบิด เอิ้นแม่มอนมากินนำอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้อง บัดนี้มาเบิ่งนี่ ต้องพันแกงเด้อ เคิ่งหม้อเด้อเพียงเด้อ แกงรวม แกงเห็ดรวมเลย แกงน้ำอัน น้ำใสนี่แหละ ข้อยบ่ได้แกงน้ำใสน้ำยานางดอก ยานางยังบ่ยองหิวแล้ว
เดี๋ยวอีแม่โอนมาอีก
มืดแล้ววะ ไปยืนอยู่หั่นลูก
ไหลเลย ก็ลีลาเนาะ คันสิเอาไปโอนกันเนาะ
ข้อยใส่
ต้องอาบน้ำอาบน้ำในก่อนคักแน่คนละเทื่อ
โอนก่อนก็บอกเนาะ
เออ นางเขามี 1 ล้าน 2 แสนกีบ
ใส่ข้าวเบื่อได้ ข้อยแกงหั่นแหละ
เออ น้อยเนี่ย อันนั้น โอนเท่าใด โอนน้อย โอน
1,800,071
71,000
ต้องจ่ายทุกเดือนส่ำนั้น เงินหวยพี่น้องเอ้ย แม่เฒ่ามอนเปียหวย คิวแม่เฒ่ามอนแล้ว ข่อยน่ะข่อยเอากินบ่ละขี้ออกเบิดแล้วข่อย
เหลือเงินอยู่ 4,071,000 เหลือเงิน
หวยนี่น้อยดอกพี่น้องเอ้ย เข้าหวยน้อยเดียว
เขาจ่ายให้มันก่อนเด้อ 100,000 เขาให้ครบแล้ว เขาไล่มันครบแล้ว ของอีหมวยนั่น เขาไล่ให้มันครบแล้ว เงิน 100,000 หั่น เขาออกให้มันก่อนเลยจ้ะ มันยาก
100,000 ยัง 100,000 บัดนี้ มันสิเอาเงิน 200,000 หั่นได้
เออ เขาให้ครบแล้ว
นี่เห็นบ่
เออ เด้อ อันนั้นก็เป็น 5 ล้านกว่า
เป็นล้าน 2 แสน
แกะมาลูก แกะมา แกะมา แม่สินั่ง นี่ แม่ แม่จะเบิ่งร้านกัน แกะตังค์มาให้แม่นะ
เออ
มีเงิน
เขา เพิ่นเฮ็ดตลอดได้พี่น้อง แล้วเพิ่นก็จะขึ้นนำหลังบัดนี้
ตลาดยังบ่ได้จ่ายจักปี 2 ล้านปลายนี่
บ่ให้เห็นทางล่าง ไปใส่ส่ง
เอาอันนี้อ่ะ
จ่ายขอโทษเขานี่ก็ล้านปลาย
ไปหาส่งมาใส่ให้น้องก่อนลูก อ้าว เคลียร์กันแล้วล่ะบ่ เงินหวยนี่
เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง นั่งเหยียดขาเด้อพี่น้อง
เหยียดโลด
เคลียร์เงินหวยกัน
เอิ้นแม่มากินแกงเห็ดนำเด้อพี่น้องเด้อ บ่หาได้น้อยหนึ่ง ซื้อเอาพี่น้องเอ้ย อันรุ่นไทเฮานี่คือสิ หานี่คือสิบ่ได้กินดอก เพื่อเพิ่นไม้อยากเข้าป่านั่น เขาหาบมาเบิดแล้ว
เออน่ะ
ปลูกเห็ดแถวนี้ เห็ดละโงก เห็ดปวก
คนนำเข้าไปวุ่นวันวุ่นวันค่ำก็ยัง
คนทางอื่นไปมา แต่ที่เฮาไป
เฮาก็อยู่มาห้องก็ได้เห็ดกินเนาะ มันจะซื้อมาก็
แปลกเนาะ
แปลกเนาะ มันอยากให้คนทางอื่นกินเลย
บ่ได้ถึงจะตื่นมาไป เขามาแต่เช้า
เขามาแต่ 5 โมงเช้า
เขามาเขายังบ่ได้นึ่งฮอดข้าวฮอดน้ำซ้ำ เขาจัก
เขามา เขาลุกมาเขาปุบปับนะ
นอนอยู่ในเทศบ่ตื่น
แม่นเนาะ
เขาไปที่เช้าก็ได้ คืนเขากล้าเอาเรื่องเอากัน
ตาน่ะก็ได้แท้ๆ ไผก็หาบออกมานะ บ่มีกระต่าใดบ่มีบ่ได้ โอ้ มีกระต่าข่อยผู้เดียว กระต่าคนอื่นน่ะมีเบิด
มีแต่กระต่านี่ว่างเนาะ
กระต่าอันนี้นี่
ว่าง
ทหารเขาเคยมาหา เขาก็มาหาแต่เช้า
ป้าแซ่บแท้เด้ อันนี้ยังกระดักกระโดดถึงความแซ่บ
อันนั้นนะข่อยก็หวานหวานนี่ แกง
แกงรวมเลย ลุงมาถ่ายใกล้ๆนี่ จ้องมอง แซ่บอีหลี หวานจ่วยๆ ป้า
เออ เห็ดผมกินน้ำ